สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ครับผมนะครับ ก็อยู่กับโอดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามจวดแล้วครับผมพี่น้อง ครับ ก็ 10 กว่าไร่ครับ เมื่อเช้าฝนตกครับ เมื่อเช้านี้ตกก็รอเวลาก็ออกมาตอน 5 โมงครึ่งครับ ก็ลงเกี่ยวประมาณเที่ยงนะครับ มาคันเดียวครับ วันนี้ก็ผมไม่กินข้าวเที่ยงไปเมื่อกี้ครับ ก็เปลี่ยนกันครับ ก็ให้เถ้าแก่ขึ้นรอก่อน ข้าวก็ถือว่าสวยครับ เมื่อกี้นี้ได้แล้วอุ้มหนึ่งเมื่อกี้นี้ครับ ตอนนี้เกี่ยวอยู่แถวอะไรเขาเรียกว่าบ้านวาเอ็น วาเอ็นนะครับผมนะครับ จวดจวดพี่น้องจวด ทีนี้ก็รถตัดปากมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนฟอกเก็ตใหม่ ใส่ 27 นะครับ ล้อนำ 18 ถือว่าขับนิ่มครับ เร็วกว่าเดิมมานิดนึง แต่ตอนนี้เสียงไม่ค่อยเพราะครับ มีแต่เสียงกัมปนาถีบครับ ปั๊บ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 ครับ นอนนัดก็ไปเกี่ยวอีกที่หนึ่งครับ นอนนัดเฮลบอนะครับ ไม่รู้เสี่ยเหน่งเขาส่งไปทางไหนวันนี้ โอ้ กัมปนาถีบน่าดูครับเนี่ย โอ้ นี่นกเขามารอกินแมงครับนก นะครับ เกี่ยวแถวๆ พวกต้นมงต้นไม้เยอะๆ นี่ก็ลำบากนิดนึงครับ เกี่ยวในยูคงยูคาครับ ข้าวก็มีตั้งบ้างล้มบ้างครับ ดูกัมปนาถีบ ถีบอย่างเดียวเลยครับ กัมปนาเราเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามโอดั้มซิ่งครับผมนะครับ นานๆ ได้ลงคลิปสักทีครับผมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะอัดคลิปให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับผมนะครับ ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วครับผมนะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับผมนะครับ FC ทุกท่านที่ไม่ลืมโอดั้มซิ่งครับผมครับ สวัสดีครับผม